สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้ว วันนี้มาทำเมนูพะแนงหมูค่ะเพื่อนๆ ทำพะแนงกินกับข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินกับขนมจีนก็ได้นะ วันนี้ก็จะมีพริกแกงพะแนงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เผ็ดใต้ปนไปสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ วันนี้คือใช้หมู 1 กิโลนะคะ ก็เลยจะใส่กะทิไอ้นี่หน่อย อันนี้พริกแกงพะแนงนะคะ ทุกคนก็จะมันๆหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตัวเผ็ดใต้ปนไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวพริกแกงอะเนาะ ถ้าแบบว่าอยากได้เข้มๆนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะทำแบบใส่มะเขือพวงนะคะ กินกับขนมจีนก็ได้ด้วยนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้ ถ้าใส่พริกแกงพะแนงอย่างเดียวมันจะเป็นมันเกินไปเนาะ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบนะคะ ส่วนแม่ก้อยเนี่ยก็คือจะไม่ได้ใส่แบบอย่างเดียวเนาะ ใส่ตัวพริกแกงเผ็ดใต้ด้วยนะคะ ก็คืออยากกินขนมจีน <laughs> อยากกินขนมจีนนะคะ แล้วก็อยากกินแบบทำเผื่อเป็นกับข้าวไปด้วยเลยนะคะ ก็เลยทำเมนูพะแนงดีกว่า แล้วก็ที่บ้านมีมะเขือพวงด้วยนะคะ เยอะอยู่ แต่ว่ามดแดงมันเยอะนะคะ ก็เลยเก็บมาได้แบบไม่ได้หมดอ่ะ มดแดงขึ้นที่ต้นมะเขือพวงเยอะมาก นี่ทุกคน พริกแกงเดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้นี่เพิ่มนะคะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็รสดี แล้วก็ชอบปรุงแบบนี้แหละทุกคนมันง่ายนะคะ ใครไม่ชอบแบบพวกผงปรุงรสพวกอะไรก็ปรุงน้ำปลาน้ำตาลเกลือได้นะคะทุกคน แต่ปรุงอันนี้คือมันได้รสชาติเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะก็อร่อยแล้วนะคะ ใส่รสดีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปรุงง่ายๆแหละทุกคนเมนูพะแนงอ่ะ ออกหวานออกเค็มก็อร่อยแล้วนะคะ หมู1 กิโลนะคะเพื่อนๆ ใครชอบมันๆก็ใส่กะทิเยอะๆหน่อยนะคะ แม่ก้อยใส่แค่นี้แหละ วันนี้หมูโลนึงก็เลยใส่เป็นแบบขวดไซส์กลางนะคะทุกคน ไซส์นี้ ถ้าใครแบบว่าชอบแบบมันๆเลยนะคะ เพื่อนๆจัดเป็นขวดใหญ่ได้เลยนะคะ แต่ปกติอะถ้าเป็นหมูแบบครึ่งโลเนี่ยแม่ก้อยก็จะใช้แค่ขวดเล็กนะคะ ขวด20 บาทนะทุกคน ไม่ใส่เยอะ ไม่แบบว่ามันจ๋าขนาดนั้นนะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะต้มไปนะคะ ให้หมูสุกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำเปล่า นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชิมรสดูเนาะ ถ้าสียังไม่ได้ก็เดี๋ยวเพิ่มตัวพริกแกงพะแนงเข้าไปอีกนะคะ พริกแกงพะแนงเนี่ยเขาก็จะเป็นมันๆแบบนี้เนาะทุกคน ถ้าใส่อันนี้อย่างเดียวเลยก็คือจะมันแบบอันนี้เลยนะเพื่อนๆ เพิ่มเข้าไปหน่อยนึงให้สีสวยๆสักหน่อย สำหรับพริกแกงพอแล้ว <laughs> ปรุงด้วยรสดีนะคะทุกคน แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวเนาะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดจืดยังไงใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาเพิ่มได้นะคะ เนี่ย ข้นๆแบบนี้เลย ใส่น้ำเปล่าเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะคะเนี่ย ถ้าเราจะกินกับขนมจีนนะ แต่ถ้ากินกับข้าวเนี่ยก็คือพอดีนะคะ ขนาดนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดเนาะ เดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มนะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยเตรียมผักก่อน ผักก็จะมีถั่วนะคะวันนี้ กินกับข้าวก็ได้นะคะ จะกินกับขนมจีนเนี่ย ซื้อขนมจีนมาวันนี้ตั้งใจ ตั้งใจจะกินกับขนมจีนนะคะ เดี๋ยวหั่นถั่วฝักยาวก่อน ใส่ผักอร่อย ถึงกินแบบกับข้าวก็ชอบกินกับถั่วนะคะ ตัวพะแนงเนี่ย กินกับถั่วกับแตงนะคะ อร่อยมาก มันแกงไม่ยากหรอกทุกคน แกงง่ายๆ พะแนงอะ พริกแกงก็คือเป็นพริกแกงสำเร็จอยู่แล้วนะคะ พริกแกงพะแนง ช่วงนี้พยายามจะมาไลฟ์ทุกวันแหละทุกคน แต่ว่ามันก็ <laughs> อาจจะไม่ได้ทุกวันนะคะ ทำอะไรกินก็ไลฟ์ไปเนาะ ถั่วของเรา หั่นสักหน่อยหนึ่ง มีถั่วนะคะ วันนี้ผัก แล้วก็กะหล่ำจะเหลือเมื่อคืนนี้กินชาบูเหลือนิดเดียว แม่ก้อยคิดว่ามันเหลือเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ พอกลับมาดู อ้าว กะหล่ำเหลือแค่นี้ มีกระถินด้วยนะ รอบบ้านเราเยอะมาก เราต้องเดินไปเก็บกระถินด้วย นี่เดือดปุดๆแล้ว หมู1กิโลก็ได้กระทะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านแม่ก้อยหมูโลละ150นะคะ เพราะเห็นแม่ค้าเขาบอกว่า ราคามันลงมาหน่อย ช่วงนั้นมันขึ้นถึง107เลยนะ อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่า มันจะมีความแบบ เหมือนเราจะรู้เนาะ ขาดทรายน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ แล้วก็ น้ำปลาหน่อยนึงนะคะทุกคน พอเลย อร่อยแล้ว นี่ค่ะ หมูโลนึงก็ได้เป็นกระทะเลยนะเนี่ย แล้วก็นะคะ ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พริก ใส่ไป กระทะนี้กี่บาทนะ เดี๋ยวนะ คิดต้นทุน 150กะทิแม่ก้อยไม่แน่ใจว่านี้ละกี่บาท ปกติกล่องนี้ก็20กว่าบาท สมมติกะทิ50เนาะ200 200นิดๆนะคะ กระทะนี้ กินได้ทั้งบ้านนะคะทุกคนเนี่ย น่ากินมาก เนี่ยเพื่อนๆนี่ไงมะเขือ เก็บมะเขือมาแล้วลืมอีกแล้ว เวลาร้านเขาทำขายเขาจะทำแบบมันๆเลยนะทุกคน แบบมันเยิ้มเลยอะ นี่มะเขือค่ะ จะแกงแบบน้ำไอ้นี่หน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งใจแบบ กินกับขนมจีนนะคะ แต่ถ้าแบบแกงกับกินกับข้าวเนี่ย แกงข้นๆนะคะ อร่อย นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เดี๋ยวรออีกมะเขือสุกสักหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หมู1กิโลก็คือได้เป็นกระทะใหญ่ๆแบบนี้เลย ผักของเรานะคะก็จะมี โหระพา โหระพา แล้วก็จะมีถั่วอีกเหลือใส่ให้หมด บางทีซื้อมาแช่ไว้นะคะ ทับถมกัน นี่ แล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะทุกคน อยู่ที่ว่าใครอยากกิน ซื้อผักมาก็คือไม่ครบหรอก เจอเห็นผักอะไรน่ากินก็ซื้อ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะเมนูพะแนงวันนี้ ก็ง่ายๆเนาะผัดกะทิกับพริกแกงนะคะแม่ก้อยก็ใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ วันนี้ใส่พริกแกงพะแนงกับพริกแกงเผ็ดใต้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะกับรสดีนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงผงน้ำปลานิดนึงผงชูรสนิดนึงนะคะทุกคนแค่นี้แหละ อร่อยเลย วันนี้ได้มะเขือแบบเขืออ่อนๆมา เดี๋ยวกินคู่กับขนมจีนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขาดไอ้นี่เนาะ ถ้าแบบไปตลาดแล้วไปเจอสตอนะคะ ซื้อชอบกินกับขนมจีนอร่อย มะเขือด้วย ก็มีข้าวด้วยนะคะ ใครอยากกินแบบเป็นกับข้าวก็ได้ เช้านี้น่าจะทำแค่นี้แหละเพื่อนๆ ขี้เกียจ ขี้เกียจนะคะ ทำเมนูเดียวก็พอ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวตักขนมจีนโชว์เพื่อนๆสักหน่อย ตักขนมจีนโชว์สักหน่อยนึง น่ากิน ขอขยับนิดนึงนะคะ นี้จะเป็นผักค่ะทุกคน กินคู่กับผักเนาะ เข้ากัน วางตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ขนมจีน เอาจริงๆเมนูขนมจีนเนี่ยกินบ่อยนะทุกคนกินบ่อยมากนะคะ มันเหมือนมันกินง่ายเนาะบางทีก็ซื้อมากินกับส้มตำนะคะ หรือว่ามาทำกินกับแบบอย่างเงี้ย ขอใส่ผักด้วย นี่ค่ะ อันนี้กินเป็น พะแนงนะคะไม่ค่อยเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราปิดเตาแล้วนะคะเขาก็จะมีความแบบ มันๆขึ้นนะคะเนี่ยคือพริกแกงของแกงพะแนงนะคะทุกคนถ้าใส่หมดถุงเยอะๆเนี่ยจะมันมากนะคะขึ้นอยู่ที่ความชอบเนาะแล้วก็ชอบประมาณนี้แหละแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดใต้ไปเพิ่มนะคะ มาตักโชว์เพื่อนๆสักหนึ่งจาน